มาแล้วนะครับ กระดาษทิชชู่แบบแพ็คใหญ่ๆแบบนี้แพ็คใหญ่มากคือแพ็คขวดใหญ่อะกระดาษทิชชู่ใช้ในห้องน้ำห่อเล็กๆนะอันนี้ประมาณเจ็ดห่อ
เยอะจริงอ่ะอันเนี้ยหนามากเลยนะ
ใช่ มัน ใช่มันถึงแพ็คหนึ่งอะมันมีหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปดแผ่นถ้าเทียบกันประมาณแบบโอ้เล็กประมาณหกเจ็ดห่อเลยกับอันนี้อันเดียวอะคุ้มมากเหมือนซื้อครั้งหนึ่งอะใช่ยาวๆไปเลยซึ่งตัวนี้นะครับมองสำหรับใช้ในห้องน้ำมากระดาษทิชชู่หนึ่งแผ่นนะมันจะหน้าสี่ชั้นนะครับ ซึ่งเนื้อกระดาษทิชชู่มันไม่ได้ยาบเลยเนื้อมันนิ่มมากไม่บาดผิวใครมองว่ากระดาษทิชชู่ใช้ในห้องน้ำในครัวนะครับ ไว้เช็ดมือ ผมแนะนำมันนี่เลย คุ้มมากผมมาได้มาจากมุกอยู่นี่ดิหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกหมดนี้ร้อยแปดสิบบาทรีบไปก่อนเลยนะครับเขาจะแถมตัวนี้มาให้สี่อันกันนี่คุ้มมากครับตะกร้านี่เขามาจัดโปรนะปกติมันสองร้อยห้าสิบถ้าใครเห็นแล้วก็รีบกดได้เลยนะครับตะกร้านี่คุ้มมาก